สวยพี่สวย สวย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์1-4นะครับผมโอเคจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผม ไม่มีโอ้โหมีนี่ว่าจะบอกว่าไม่มีคนแล้วนะเมื่อกี้อะ มาดิ เรียบร้อยสวยพี่สวยปาระเบิดอัดหน้าไปดิอุ้ย2ตัวเลยว่ะเยอะเกินไปไหมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงวิ่งเลยนะ อยู่ใกล้จัดนะแต่ไม่ได้ยินเสียง ไอ้หนุ่มสงสัยจะออกแล้วหรือเปล่าตัวนี้ไม่รู้อยู่บนหลังคาหรือเปล่านะตัวนี้ งงเกินทำไมออกตั้ง2ตัวเลยเหรออยู่บนหลังคาชัวร์อุ้ย กินนิ่ม กินนิ่ม เฮ้ย2ตัวเลยว่ะ แต่ว่าเห็นในโดนตัวเดียวนะ ซ้อนกันเฉย4คิวมาว่ะอุ้ยด้านล่า ด้านหน้ามีคนชุบ เขตบีมา ที่ปล่องไฟหรือเปล่าเขาเรียกว่าปล่องอะไรวะ ปล่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเลยเหมือนยิงกันอยู่เลยสวยขอแจมหน่อยละกัน สวย สวยเก็บ3แจ่มเลย มาแบบไม่ทันทั้งตัว เก็บไป3ไปดิ7คิวเต็มเต็ม เหลือ25คนละ ตรงนี้เมื่อกี้มีคนยิงกันอยู่ไม่รู้ไปหรือยัง น่าจะไปแล้วนะไม่รู้มันวิ่งขึ้นด้านบนหรือเปล่านะตัวเมื่อกี้อะ เจอละ ไอ้หนุ่มวิ่งขึ้นเขา โดนนะน่ะ เรียบร้อย นี่โดนไปดิ ศพที่8มาว่ะเมื่อกี้มีคนยิงกันอยู่ตรงนี้เลย ไอ้หนุ่มจัสติน เอ้ยไม่ใช่จัสติน ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่าชื่ออะไรแล้วมีอีกว่ะมีคนยิงอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ หายไปไหนเฉย โอ้โห ถ้าผมใช้โทก้อนนะเมื่อกี้ไหวแต่ว่าซองยาวมันลั่นช้าไปหน่อยนะเดี๋ยวเราไปชมกับเกมที่2เลยนะครับผม ใจเย็น โอ้โห สวย สวยพี่สวย เฮ้ย โดนลุมนะเนี่ยเก็บไป2ดีนะที่ผมต่อจอทัน คือเมื่อกี้ทุกคนอาจไม่เห็นนะก่อนลงอ่ะ ผมก็คือสายต่อจอหลุดเว้ยมันก็ไม่สามารถอัดได้ก็คือเสียบได้แล้วคนมาเลยเมื่อกี้อ่ะทันเวลาพอดีถือว่าเสียวจัดอ่ะได้2คิวมาแบบงงๆตามสไตล์ของพี่ แล้วของเยอะซะด้วยนะ เกาะ3หมวก4เต็มเลย เอ้ยเกาะ3หมวก3ดิ เหลือ28คนละโคตรน้อยอ่ะหุ้ย เรียบร้อย มีอีกตัววะ ยิงใครอยู่วะ มันไม่รู้หรือเปล่าว่าผมยิงตายแล้วตัวนี้ ใช่ไหม อุ้ยเหมือนเห็นกล่องศพ หรือว่าคนละตัว ไม่ใช่ละมีด้านบนน่าจะแจมในตัวไอวอลเขียวนะ อุ้ย ด้านหลัง เรียบร้อยสวย สงสัยไม่มีเกราะนะไอตัวนี้ โดนอัดตัวไปตุยเลยไม่กี่นัดมีปืนสลิงว่ะของดีเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีเสียงลง เรียบร้อยไอ้หนุ่ม เอ็งมีปืนพกเอ็งคิดจะเปิดเหรอ เอ็งไม่หนีไปวะ ขอให้ไปทันทีเถอะ อย่าไปไหนเลย เอา airdrop ก่อน ไม่น่าจะไปไหนนะโอ้โหลงมา2ตัว โดนแน่ โดนแน่ ด้านล่างอีกตัว อุ้ย เฮ้ยมันยิงกันเองเหรอ เรียบร้อยโดนไปดิ เหลืออีกตัว สวยละกระสุนหมด โอเคเยี่ยมอุ้ย3เอาระเบิดไปกิน เอาดิ อุ้ย ปืนทราย เต็มเลยแถวนี้ มาดิ โอ้โหตก โอ้โห โดนหลังหนีไม่รอดว่ะในที่สุดก็โดนหลังจนได้เยอะเกิน โอ้โหตีหนึ่งเลยเหรอมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย อุตส่าห์ขอในใจนะ ว่าอย่าเจอตัวอย่าเจอคนอีก ฮะ เอาดิ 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 เอาก่อนเลย สวย มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย สวย อุ้ยมาดิมาดิ ก็ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็พอตัวอยู่อ่ะ ขอเก็บปืนก่อนแล้วกันอุ้ย เออ โจทย์มาว่ะ อยู่ใกล้เลยว่ะ ด้านบนด้วยไหนวะ เฮ้ยชุบโย กระโดดยิงดิ สวย เพื่อนมัน เฮ้ยเกือบ ไปไหนละตัวเมื่อกี้ มานี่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  ตัวที่สี่ตีเดียวกันหรือเปล่าวะตัวนั้น น่าจะหายไปแล้วนะ ไม่รู้ดิ เออใช่น่าจะหายไปละ เดี๋ยวขอซื้อเกราะหน่อยละกัน เดี๋ยวไปล่าต่อเลย ไม่รู้ไปทางไหนนะอุ้ย อ้าว โดนดิ เอางงดิ เฮ้ย โอ้อยู่ดูได้โทก้อนมาเฉย ได้แบบงงง โดนดิ ดูเหมือนด้านบนมีไอวอลอยู่ ไม่รู้ว่าตุยแล้วหรือยังเผื่อเมืองนี้มีตัว เนี่ยเมืองนี้ด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวอ้อมไปดีกว่า ยังมีทางขึ้นอยู่ใช่ไหม เฮ้ย มีว่ะ เรียบร้อย โดนไปดิ
ตรงนี้โต้ตอบได้
สวยพี่สวยอุ้ยเมืองนี้ของดีนะ แต่ว่าไม่มีใครเอาว่ะ เดี๋ยวเราลงด้านล่างดีกว่า อยากได้ปืนสลิงตอนนี้6คิวละ เหลือ32เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย สวย มาดิ อุ้ยมีตี้อื่นเหรออุ้ย2ตัว สวยพี่สวย สวย ไหนละ เอ้ยอยู่นี่ โดน เอาหมดเอาหมดเอาหมดบอกเลยเอาหมดอุ้ยมีตัวมาหรือเปล่าหนี ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย เรียบร้อยไปดิสวย โอ้โห ของเยอะเกิน ก็ไอ้นี่ไม่มีว่ะสโคป4อ่ะมีไหม มีใครมีสโคป4ไหม ไม่มีเลยว่ะ โอ้ยตัวนี้มี โอ้ย เกือบตาย โอ้ยโดนอ่ะ เรียบร้อยสวย โอ้ยมีเสียจังหวะเล็กน้อยนะเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว11คิวอ่ะ25คนอ่ะ เยอะจัด เยี่ยมไปเลย เยอะจัดอ่ะจริงโคตรเยอะอ่ะ แต่มองไม่เห็นทางด้วยดิ เอาเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ โดนนะมีตัวนะ เฮ้ย โอ้โห รถติด ตายละ โถ่เอ้ย อุ้ยเหมือนมีตัวนะ การขับรถของผมแบบสุดยอดอะบอกเลย เฮ้ย ขวามือ ขวามือนี่ ไหน อุ้ยไม่เห็นตัว อุ้ย บวกกันวะ
Wipeout.
สวย มีตัวอีก
Free.
หรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ อุ้ยไม่ใช่นี่หว่า งงดิงงดิงงดิ อุ้ยปืนสลิงหรือเปล่า สวยพี่สวย ไปเลี้ยว อุ้ยด้านซ้ายมือมีตัว ไม่สนไม่สน ไปแล้วไม่สนใจ โอ้ยยิงกันอยู่เลย บังคับรถดีๆหน่อยโอ้ย ก็ใจเย็นหน่อยพี่ชาย รถจะพังว่ะ โอ้ยโอ้ยหลบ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  มีเก็บเสียงอุ้ย ของแต่งปืนครบเลยว่ะ ตาล่างนี่เจอแน่ เจอแน่ บอกเลย ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย ด้านบนเหรอ ด้านนอกก็มีนะ อุ้ย เอาดิเอาดิ ขอลองหน่อยแล้วกันไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
Killing spree.
โอ้โห โถเอ้ย โดนเลย เกือบแล้วนะเกือบโหดแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ ตั้งไอวอลผิดโอ้โหไปตั้งที่เนินด้านล่างเฉย อะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้ถ้าผมตั้งไอวอลแบบถูกนะมันตั้งผิดว่ะมันไปตั้งด้านล่างเฉยถ้าตั้งด้านบนไม่น่าจะโดนนะโถเอ้ยที่จริงได้ต่ออีกอ่ะได้แบบเกือบ18คิวอ่ะดูจากทรงละแล้วเกือบที่หนึ่งอ่ะ
Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, 'cause I wanna have.